สวัสดีครับท่านผู้ชมก็เจอกันอีกแล้วกับทางช่อง Top 10 TTN Channel ของเราในคลิปนี้ ก็จะมีเรื่องราวของเครื่องดื่มสุดฮอต และเป็นที่กล่าวขานกันไปทั่วโลกใบนี้ว่า เป็นสุดยอดเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยมในโอกาสต่างๆ ของชาวโลกกันนะครับ กับ 10 อันดับสุดยอดเครื่องดื่มที่นิยมดื่มกัน ในคลิปนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลย อันดับที่ 1 ชาดาจีลิง เป็นชาที่ถูกผลิตขึ้นในเมืองดาจีลิง อยู่ทางรัฐเบงกอลตะวันตก ประเทศอินเดียทำจากใบชาพันธุ์จีนสายพันธุ์ Camellia sinensis var. Sinensis ถูกผลิตขึ้นในหลายรูปแบบเช่น ชาแดง ชาเขียว ชาขาว และชาอูหลง เมื่อได้รับการชงจะได้ชาที่มีสีทองสว่าง ให้กลิ่นหอมดอกไม้ จึงทำให้ได้ฉายาว่าแชมเปญแห่งชาได้รับความนิยมจากทั่วโลก แต่ละปีสามารถผลิตชาดาจีลิงได้เพียง1% จากผลผลิตชาทั้งหมดของอินเดีย ชาดาจีลิงจึงมีราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับชาตัวอื่น ๆ ที่นิยมดื่มกัน อันดับที่2 Ristretto ในภาษาอิตาเลียน หรือคาฟ เมนูนี้นิยมสั่งในร้านกาแฟของชาวอิตาเลียน มีความหอมเข้มที่ติดในปากยาวนาน ถือเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ชอบความเข้มข้นสูง ได้รสชาติกาแฟแบบเต็มๆ เป็นเครื่องดื่มที่ใครหลายๆ คน ต้องมีติดไม้ติดมืออยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะได้เหตุใดก็ตาม ทว่าเมื่อกาลเวลาเปลี่ยน วิธีในการเลือกดื่มกาแฟก็ยิ่งถูกปรับไปตามประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น อันดับที่ 3 เดลซัมมารีนเป็นเครื่องดื่มที่มีมาแต่ดั้งเดิมในอาร์เจนตินาและอุรุกวัยประกอบด้วยดาร์กช็อกโกแลตหนึ่งแท่งละลายในนมร้อนหนึ่งแก้ว แล้วคนด้วยช้อนยาวคล้ายกับช้อนชาเย็น จนกระทั่งช็อกโกแลตละลายหมด โดยทั่วไปจะนิยมรับประทานในฤดูหนาว และนิยมเสิร์ฟในถ้วยแก้วทรงยาในที่วางแก้วโลหะ ที่วางแก้วได้รับการออกแบบให้มีที่จับเพื่อให้สามารถจับแก้วได้โดยไม่ร้อนมือ อันดับที่ 4 มากริบายมิน
Key.
ชามินมากริบายหรือที่เรียกว่าชามินโมร็อกโก และชามินแอลจีเรีย เป็นการเตรียมชาเขียวดินปืนในแอฟริกาเหนือ กับใบสเปียร์มินและน้ำตาลเป็นแบบดั้งเดิมของภูมิภาคเกรเทอร์แมกเรบการบริโภคได้แพร่กระจายไปทั่วแอฟริกาเหนือ บางส่วนของซอเฮลฝรั่งเศส สเปนโลกอาหรับ และตะวันออกกลาง ชามินเป็นศูนย์กลางของชีวิตทางสังคมในแมกเรบและเป็นที่นิยมมากในหมู่ชาวทูอาเร็กของแอลจีเรียลิเบียไนเจอร์ และมาลีหมอเตรียมไว้สำหรับแขกตามธรรมเนียมแล้วจะชงชาโดยหัวหน้าผู้ชายในครอบครัว และมอบให้แขกเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการต้อนรับ โดยปกติแล้วจะมีการเสิร์ฟชาอย่างน้อย 3 แก้ว ชาถูกบริโภคตลอดทั้งวันเป็นกิจกรรมทางสังคมของชาวโมร็อกโกและแอลจีเรียมาเป็นเวลานานเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ชาเย็น ชาเย็นนั้นเป็นเครื่องดื่มแบบสำเร็จรูปที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ซึ่งสามารถผสมน้ำเชื่อมรสชาติต่างๆ เช่น เลมอน ราสเบอร์รี่ มะนาว เสาวรส ท้อส้ม สตรอเบอรี่ และเชอรี่ ในขณะที่ชาเย็นชาไทยเย็นหรือชาเย็นในประเทศไทย เป็นเครื่องดื่มที่ชงมาจากชาแดง โดยเติมความหวานด้วยน้ำตาล และนมข้นหวาน ซึ่งอาจจะราดด้วยนมข้นจืดกะทิหรือนม ลงบนชาเย็นที่ใส่น้ำแข็งก่อนจะเสิร์ฟ เพื่อเพิ่มรสชาติและความนุ่มของชา อย่างไรก็ตามในบางครั้งอาจจะผสมนมข้นและน้ำตาลกับชาก่อนที่จะใส่น้ำแข็งและราดด้วยนมข้นจืด ในร้านอาหารไทยทั่วโลก จะเสิร์ฟพร้อมแก้วทรงสูง แม้ว่าร้านอาหารในประเทศไทยจะเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งบดในแก้วพลาสติกใส อีกทั้งยังสามารถนำไปทำซอเบตตามร้านอาหารตะวันตกได้ด้วย ชาดำเย็นเป็นชาไทยที่เสิร์ฟแบบไม่ราดด้วยนมข้นและเติมความหวานด้วยน้ำตาลเพียงอย่างเดียว อันดับที่ 6 ซอเล็บเป็นเครื่องดื่มร้อนที่ทำจากนมร้อนและน้ำตาลข้นผสมด้วยแป้งที่ทำจากกล้วยไม้ป่า แต่ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลบเมื่อหัวกล้วยไม้ถูกเก็บเกี่ยวพวกเขาจะถูกล้างต้มแห้งแล้วโขลกลงในแป้งที่ดีที่จะช่วยให้เครื่องดื่มที่ไม่ซ้ำกันรสชาติดินและเนื้อครีมนม และน้ำตาลปรุงสุกพร้อมกับแป้ง เมื่อน้ำร้อนหนาขึ้นแก้วจะโรยด้วยปริมาณอบเชย ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าแก้วนึ่งของเซลปีในฤดูหนาว เป็นเรื่องปกติทั่วยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออตโตมัน เซลบยังกลายเป็นที่นิยมเกินขอบเขตของจักรวรรดิเป็นเวลานานก่อนที่ชาและกาแฟเป็นบรรทัดฐาน อันดับที่ 7 โฮชอตาเครื่องดื่มเม็กซิกันแบบดั้งเดิมที่มีความหวานและสดชื่นโฮชอตาเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากข้าวและปรุงแต่งด้วยอบเชยกับน้ำตาล อาจทำจากข้าวบางครั้งพร้อมกับถั่วหรือเมล็ดพืชบางอย่างเป็นพื้นและผสมกับน้ำ มันถูกเสิร์ฟบนน้ำแข็งเป็นเครื่องดื่มเย็นๆในอากาศร้อนของเม็กซิโก เดิมทีนั้นเครื่องดื่มตัวนี้เกิดขึ้นจากประเทศอียิปต์ พวกเขาใช้ต้นถั่วชูเพื่อสร้างฮอชาตาหากต้องการเครื่องดื่มชนิดนี้สามารถพบได้ในร้านอาหารเม็กซิกัน ส่วนใหญ่มาขายโดยพ่อค้าตามถนนในเม็กซิโกซิตี้ อันดับที่ 8 มาซอลาทีชาที่คนอินเดียนิยมกันอย่างมากก็คือมาซอลาทีหรือคนที่เคยไปอินเดียมาจะคุ้นในชื่อชัยหรือจายแปลว่าชา เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ยินคนอินเดียแนะนำให้ลองชัยก็ให้รู้ไว้ว่ามันคือชานั้นเอง เมนูนี้บอกตามตรงเลยว่า ไม่ยากแต่วุ่นวายและใช้เวลาพอสมควร เนื่องจากเราจะต้องค่อยๆเคี่ยวชา และรอชาเดือดห้ามใช้ไฟแรง ต้องค่อยๆรอให้เขาเดือด จึงจะได้ชาออกมารสชาติดี อันดับที่ 9 Aguas Frescas มีอยู่ทั่วไปตามท้องถนนของเม็กซิโกซิตี้และเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับการคลายร้อนในฤดูร้อน เครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์เหล่านี้แปลตรงตัวว่าน้ำจืด โดยมักจะทำจากส่วนผสมของผลไม้สด น้ำและน้ำตาล Aguas Frescas เป็นทางเลือกของคนในเม็กซิโกซิตี้ เครื่องดื่มบรรจุขวดที่มีน้ำตาล และโดยทั่วไปมีให้เลือก 2 ขนาดได้แก่ Chica ขนาดเล็ก หรือ Grande ขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม ผู้ขายบางรายจะขายต่อลิตรเท่านั้น ไม่ต้องขอน้ำแข็งถ้าคุณต้องการได้รับประโยชน์สูงสุดจากเครื่องดื่มชนิดนี้ Aguas Frescas ส่วนใหญ่ทำจากผลไม้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด สองเมนูที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือฮอชาตาและจาเมกา อันดับที่ 10 ฮ่องกง Milk Tea ชานมฮ่องกงมีเอกลักษณ์ โดดเด่นไม่แพ้ชานมชาติอื่น ๆ ตรงที่มีการใช้ ชาซีลอนและน้ำตาลทรายแดงมาเป็นส่วนประกอบหลักทำให้ชานมที่ได้มีกลิ่นหอมเข้ม แต่ก็นุ่มนวลในเวลาเดียวกันนั่นเอง ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของคนส่วนใหญ่กันนะครับ ชานมฮ่องกงเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากชาแดง เติมนมระเหย หรือนมข้นลงไปทำให้ได้รสชาติที่ดีออกมานั้นเอง วิธีการชงชานมแบบฮ่องกงถูกขึ้นทะเบียน เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแห่งชาติของฮ่องกง ในฮ่องกงนิยมเรียกว่าไนชา เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับ หากคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์คลิปกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะ สวัสดีครับ